นวัตกรรมเครื่องทำภาชนะจากวัสดุธรรมชาติ ภาชนะประเภทพลาสติกและโฟมล้วนย่อยสลายได้ยาก จนปัจจุบันนับได้ว่าเป็นภัยคุกคามทางสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าหากจะให้เปลี่ยนไปใช้วัสดุรีไซเคิลประเภทไบโอพลาสติก ราคาในปัจจุบันก็ยังนับว่าแพง ปัญหานี้กำลังจะหมดไปด้วยนวัตกรรม เครื่องทำภาชนะจากวัสดุธรรมชาติ โดยที่เครื่องทำภาชนะจากวัสดุธรรมชาตินี้ สามารถใช้ได้กับวัสดุธรรมชาติหลายชนิด เช่น ใบสัก ใบบัว ใบทองหลาง กาบกล้วย กาบปาล์ม กาบมะพร้าว เป็นต้น ขั้นตอนสำหรับที่อัดขึ้นรูปภาชนะขนาด สิบห้า เซนติเมตร เพียงตัดและฉีกวัสดุทางธรรมชาติที่เราได้เตรียมไว้ให้มีขนาด ยี่สิบ เซนติเมตร จากนั้นวางซ้อนกัน สาม ชั้น แล้วใช้กาวแป้งเปียกทาเพื่อประสานระหว่างชั้น จากนั้นนำไปใส่ที่แป้นพิมพ์สำหรับทำภาชนะ เพื่อขึ้นรูป และมีฮีตเตอร์ขนาดประมาณ สองพัน วัตต์ ให้ความร้อนสำหรับการอัดขึ้นรูปเป็นภาชนะ ใช้เวลาขึ้นรูปต่อชิ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ซึ่งสามารถผลิตได้ราว ยี่สิบห้า ใบต่อชั่วโมง จากนั้นจึงนำออกมาจากเครื่องอัด และตัดตกแต่งให้เกิดความสวยงาม สามารถใช้ในการบรรจุอาหารเพื่อทดแทนโฟมและพลาสติก ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และช่วยลดสารเคมีจากภาชนะสู่อาหารที่บริโภค ที่สำคัญเป็นวัสดุจากธรรมชาติที่ไม่มีน้ำรั่วซึม ไม่ต้องอาศัยวัสดุมีคม เช่น เข็มกลัดหรือลูกแม็ก ในการช่วยเย็บประสาน ซึ่งจะช่วยลดขั้นตอนในการแยกของมีคมออกจากใบตอง หลังจากใช้เสร็จแล้วก็สามารถนำไปเป็นปุ๋ยหมักได้อีกด้วย